บุฟเฟ่และซีฟู้ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเดียวโอ
จับเธอมาพลิกพลิกไปพลิกมาย่างเธอจนเกรียมน้ำมันหยดสู่ตาคุณหนูจ๋าฉันสัญญาจะเคี้ยวเธอเบาๆเข้าปากแล้ว
้ สามชั้นมันเยอะมากชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
แม่ปูธรรมดาได้แล้วนะ
อะไรนะปูอะไรนะ
อะไรนะปูธรรมดา
ปูธรรมดา
ปูธรรมดาแม่
รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์ เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะทุกคนคะตอนนี้หนูหรี่อยู่ที่พัทยาจ้ามาทริปอีกแล้วบอกว่าทริปนี้เนี่ยนี่อุ้ย อันนี้คือแบบ
หน้าใหม่
หน้าใหม่ของช่องนะคะ
ดีใจมากที่ได้อยู่ช่องหนูลี
น้องใหม่ เออคุณแก้วนะคะหนูหรี่อาจแนะนำตัวก่อนว่าเขาคือใคร
ลีลีนูลี แก้วค่ะจากช่องไลฟ์สไตล์หัทยาเจ็ดชื่อยาวมาก
เออเออไม่ยาวค่ะนี่นางก็พากระเป๋าจากสารมาครบแกงนะคะแล้วก็พลาดไม่ได้เราจะต้องไม่มากับนางไม่ได้นะคะเพราะนางเป็นคนชวน
สวัสดีค่ะนักแสดงคนใหม่นะคะในช่องหนูรีค่ะ
เออ <laughs> นักแสดงหน้าเก่านะคะ
โอ้ยแรงมาก
ทุกคนตอนนี้เราเพิ่งถึงโรงแรมนะคะที่พัทยานะคะชื่อโรงแรมอะไรนะคุณแอมคุณแอมพามาโรงแรมอะไร
ค่ะ Mandarin Eastville ค่ะทุกคน อันนี้เป็นโรงแรมใหม่แล้วจะบอกว่าราคาเขาน่ารักมาก
อ่า
เราก็เลยมาพักที่นี่เพราะว่ามากันหลายคนไง
เออ
เราก็ต้องแบบจัดราราคาน่ารักน่ารักนิดนึงเออ
ใช่เดี๋ยว เอ อเดี๋ยวมีคุณแท็บแล้วก็คุณดิวมาแล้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 วพอดีเลยเรามาคนละคันกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ย กล้องชนกล้องแมนดารินอีทวิวพัทยาทุกคนดูให้ดูนี่คือล็อบบี้เขานะคะสวยงามมากเป็นโรงแรมใหม่ด้วยเขาจะมีหลายตึกเนาะมีหลายตึกใช่ไหมคะมีสองตึกทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันดีกว่าค่ะว่าห้องเขาจะสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็คือมาพัทยาทั้งทีเราก็ต้องแวะกินหมูกระทะร้านเด็ดที่คุณแท็บบอกว่าอร่อยมากที่เธอแนะนำฉันชื่อร้านอะไรนะ
ใช่ ป๋าตุ๊กทะเลเผาค่ะ
เอ
คืออร่อยจริงๆ
อ
คือเคยไปรีวิวมารอบนึงแล้วแบบปังไม่ไหว
อ่ะฉันต้องไปลองโอเคเดี๋ยวเจอกันในห้องเนาะแล้วก็ไปกินหมูกระทะกันต่อจ้าไปจ้า
ใช่
โอ๊ยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูดีด้วยนะคะ ทุกคนไปดูสระว่ายน้ำตึกน้ำตาลกันนะคะเราจะเรียกตึกนี้ว่าตึกน้ำตาลวู้ หุยน่าเล่นมากอยากลงแล้วว่าดิวเราต้องสักแมตช์ไหมนี่ตึกเขานะคะตึกโรงแรมโรงแรมเพิ่งเปิดเมื่อตอนหนึ่งพฤศจิกาเรามาธันวาใหม่จริงๆใหม่แบบมันยังไม่มีใครเคยนอน
กินแบบเหมือนโรงแรมเลยแม่ เอ้ยโรงแรมลืมไป
กินเหมือนเลยนะเหมือนโรงแรม
ปะ
มาแล้วค่ะนี่ หุยห้องใหม่เลยอ่ะนี่ห้องน้ำนะคะทุกคนมาดูนี่เป็นเตียงคู่นะคะทุกคนใหม่จริงๆแบบโรงแรมเพิ่งเปิดใหม่อ่ะแล้วคุณแอมคือแบบพามาเลยอ่ะฉันเชื่อว่าห้องนี้ยังไม่มีใครเคยนอน
อ่อง
<laughs> เธอเชื่อไหม
เชื่อ
<laughs> ฉันชอบที่เธอแบบเตรียมมาให้สองสีอ่ะโอ้ยทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูแฟชั่นเซ็ตของเราสองคนนะแฟชั่นเซ็ต <laughs> ถ้าอยากรู้ว่าใครจะได้ใส่สีไหนเป่ายิงฉุบแล้วกันใครแพ้เอาสีส้ม
ใช่
อ่าเป่า
ยิง
ยิงฉุบ
อ่ะแม่สีส้ม
<laughs> อ่าและชุดไปกินหมูกระทะของเรานะคะความสบายอยู่ที่นี่แล้ว
อยู่ที่ผ้าค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอตั้งกล้องแล้วก็แบบเราจะสายผ้าให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงนี่ก่อนไปกินหมูกระทะก็ต้องเล่นอะไรกันอย่างนี้
นี่แม่
ดูดิ หมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะ
เด้อเออ เด้อ เออ เออเออ
ต้องติ๊กตอกอะไรชุดนี้
ต้องได้ลูกเก๋ๆแม่
เออโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านหมูกระทะจ้า
หมูกระทะ
มาเร็วมาเร็ว เล่นอะไรกัน ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่นี่เลยป่าตุ๊กหมูกระทะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ได้กินซีฟู้ดเยอะมากมายยกเป็นน้ำไม่รวมน้ำเนาะร้านจะอยู่แถวไหนท่องเที่ยวตรงนี้หาดจอมเทียนปะหาดจอมเทียนทุกคนขับมาไม่ไม่ไกลเลยจากกรุงเทพนะคะชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนะคะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะ นี่จะเป็นของแท้ แก้หน่อยนี่จะเป็นของแท้
ฮะ แม่ทอด
ทุกคนเรามากินหมูกระทะทั้งทีอย่างเงี้ยเราต้องไม่พลาดที่จะแบบว่าพกอามารีไฮไฟเบอร์เพื่อมากินแล้วก็ช่วยในการลดพุงช่วยในการย่อยต่างๆแล้วลำไส้นะซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยแล้วก็สำคัญคือแจก
ย่อย
iPhone ด้วยเข้าไปเลยปลายปีนี้แจก iPhone เลยสิบสองเลยนะใช่ปะ
ใช่
คนเขามีกุ้งให้ตักเองอย่างนี้เลยทุกคนมาดูกุ้งมาเลยมาดู
มีไข่ด้วยนะ ใช่ไหมอันนี้ไข่ป่ะแม่
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำเนาะ
กุ้งยังเป็นๆอยู่เลย
โอ้ยังดีดซะด้วยเดี๋ยวเราต้องลองดูค่ะว่าน้ำจิ้มร้านนี้จะเป็นไงเนาะเพราะว่าหัวใจหลักของหมูกระทะป๊ะปุ๊ก็คือน้ำจิ้มทุกคนปูร้อยเก้าเก้าได้กินปูด้วยทุกคนดูนี่ ตายยัง
หนูว่าน่าจะยัง
ตายแล้วนี่ทุกคนหมูหมักต่างๆนะคะหมูหมักหมูสามชั้นหมูติดมันเยิ้มๆน่ากิน นี่ก็คือขายเพลงนี่แล้วอุ้ยสามชั้น
ใหญ่มากอ่ะ
อุ้ย สามชั้นมันเยอะมากชอบแบบนี้ชอบแบบนี้โอ้ อุ้ยน่ากินมากอันนี้เป็นหมูสไลด์เหรอ
สันนอกป่ะแม่หรือสันนอก
สันนอกแล้วก็ไก่เนาะโอเคทุกคนตัดภาพไปที่นั่งย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
ไก่
นี่ล่าสุดรับบทปิ้งซีฟู้ดนะคะคุณแอมอุ้ยมีหอยมีหวานมีกาบใช่ไหมหอยกาบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะเผาไปพร้อมๆกันค่ะ
ส่วนคุณหัตถยากำลังจะปิ้งอะไรคะ
หมูกระทะ สามชั้น
เอ้ยสามชั้น
สามชั้น
อืม หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุ หมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปูปะ มาเลยค่ะทุกคนเริ่มกินแล้วไม่ไหวแล้ว
หิวมากนี่ฉันอยากให้เธออะลองอันนี้ก่อน
หิวมาก อ่ะลองนี้ก่อน
อันนี้คือต้องลองเพราะว่า
เป็นฝีมือคุณเพื่อนเนาะ
ใช่ฝีมือฉันเอง <laughs>
ฉันกลัวน้ำหกมาก <laughs> กล้องเข้ามาหน่อยค่ะนี่อุ้ย
ปลาหมึกแล้วก็เห็ดเข็มทองซีฟู้ด
เห็ดเข็มทองอุ้ย มาลองดูกันว่าเป็นไง
อ่ะ
อืม
รสไหมเธอปลาหมึกคือสดมาก
ปลาหมึกกรอบมาก ซีฟู้ดแซ่บมากอันนี้ซีฟู้ดเขาทำมาไว้ใช่ไหม
ฉันทำเอง
จริงเหรอ
รอเขาทำสิจ๊ะ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
เฮ้ยทุกคนซีฟู้ดเขาอร่อยมากที่เนี่ย
เผ็ดแบบน้ำตาแตกได้เลย
เออมีความเผ็ดเปรี้ยวดิวมากินหมูพร้อมกันมาลูกมา
ได้ค่ะมา
ขอจิ้มไปน้ำจิ้มสุกี้นะคะ
อืม
อู้ อืม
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 เลิศไหมขอหนึ่งชิ้นได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยหมูก็เลิศนะหมูดีมากเอาคุณดิว
จิ้มซีฟู้ดดีกว่านะคะมา
รู้สึกว่าให้ซีฟู้ดมากกว่าน้ำจิ้มสุกี้ที่เนี่ยเนาะ
ใช่ไหม
ซีฟู้ดยืนหนึ่ง
อ๋อ หมูคือหนานุ่ม
อืมอืม
อืมดีมาก
ตอนนี้ที่กินนะหมูนุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากแต่น้ำจิ้มสุกี้เราว่าธรรมดาเฉยๆ
แต่ อืม
อ่ะ อืม
แล้วปลาหมึกเขามีให้เลือกแบบหลายแบบด้วยคุณหนูหรี่เป็นปลาหมึกแบบวงๆ
อืม
แล้วปลาหมึกแบบกรอบ
อ
อะไรอย่างเงี้ยืมีแบบเยอะอะมีประมาณห้าอย่างอะ
ม แต่ที่หลักๆคือรู้มั้ยไฟแรงมากคือปกติอะเราอะก็ไฟแรงกันอยู่แล้วเนาะ
ใช
แบบร้อนรุ่มเร่าร้อนกันอยู่แล้วแล้วพอมาเจอเตานี้มันก็ยิ่งแบบทวีคูณความเร่าร้อน
่ ไม่ตอนเนี้ยยังไม่กลางคืนไงคะคุณหนูหรี่ถ้าคุณคุณหนูหรี่ตอนกลางคืนอ่ะจะเร่าร้อนแบบสุด
เออต้องตามไปดูคลิปที่ช่องแท็บบี้เอมมี่แล้วก็น้องแก้วหัตถยานะคะ เออแล้วคุณแท็บบอกว่าเอ้ยคุณแอมบอกว่าเมียนี่ด้วยนะ
ๆแมงดา
แมงดาแต่ว่านี้ไม่มี อะไร
ใช่อ่ะ
อ่ารับบทนางชิม
อ่ะก็หล่นใส่หัวหนูหรี่เลย
<laughs>
อ่ะมานางชิมสองคนเลยค่ะอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
จึ้งมากปะ
อืม
ซีฟู้ดเขาอร่อยมากซีฟู้ดเขาอร่อยแล้วหมึกเขาสดมากเนาะปลาหมึกสดมากล่าสุดไฟไหม้แล้ว
ใช่ น้องปูน้องปู
ทุกคนคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ดูวุ่นวายหน่อย
ใช่
เพราะไฟมัน
เพราะว่าการมากินหมูกระทะกับเพื่อนคือการความวุ่นวาย
ความวุ่นวาย
ใช่แต่คือสนุกไง
และอร่อย
ใช่
แย่งกันกินแย่งกันทำอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ซึ่งตอนนี้มีแค่เราโต๊ะเดียวทั้งร้านเพราะเรามาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
อืม
<laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเด็ดแซ่บมากเดี๋ยวชิมให้ทุกคนดู
เด็ดแบบสระติมากแม่
เอออันนี้เป็นหอยอะไรนะ
หอยเชลล์แม่
อืม โหทุกคนดูมันกุ้งดิ โอ้ น่าจะมีข้าวนะแม่เนาะอืมเนาะอันนั้นอะไรเอ่ย
อันเนี้ยหอยจอกุ้ง
อุ้ยอยากกินอ่ะ
อืม
อืมข้าวแบบดีเนาะข้าวแห้งดีอ่ะเออ
แห้งๆอืม คืออันเนี้ยอร่อยมากชอบ
อืมโอ้อร่อยอ่ะหอยจ้ออร่อยสงสารตากล้องแป๊บนึงคำสุดท้ายแล้วเข้าใจความรู้สึกแล้วแล้วแสบตาไง อืม ว้า
รสนะแต่ต้องบอกร้านเนี้ยจะหายากหน่อยเพราะ location นางอะไปโผล่อีกที่หนึ่งเลยเออนางปักหมุด
ปักผิดเหรอต้องต้องหายังไงต้องหายังไงถ้ามา
หาโรงแรมริเวียร่าจอมเทียนนะคะเพราะว่าคนถามในคลิปเยอะมากเพราะเขาพยายามหาแล้วอะไม่เจอ
อืม อืมตามมาได้ตามที่แทบบี้บอกนะคะเดี๋ยวขอตัวกินต่อจ้าอ่ะทุกคนมาเริ่มกินดีกว่าตอนนี้เราได้ทำจากมันลูกอ่ะกินไปเลยแกะกุ้งก่อนทุกคนทุกคนกุ้งค่ะกุ้งซีฟู้ด อืม
เลิศนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่คือยืนหนึ่ง
อืมฉันว่าฉันชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่มาก
หมูจิ้มซีฟู้ด
อืมอืมกุ้งดีอยู่นะกุ้งเนื้อแน่นอยู่
ใช่
น้ำซุป
เลิศนะ
ติดใจซีฟู้ดที่นี่ว่ะตอนนู้นทำไมเขาดูสวยงามเลยเพิ่งเปลี่ยนเตาเหรอ
ต้องระวังเรื่องไฟ
แต่เดี๋ยวเราจะไปแย่งเตานู้นแล้วเพราะว่าเตาเนี้ยปิ้งช้า
<laughs> เออ
ทำไมช้าก็ไม่รู้
ตอนนี้เริ่มเบาแล้ว
ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะ เหนื่อยแปรบเหล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าว น้อง
อ่ะเปลี่ยนสลับเปลี่ยนคุณหัตยามานั่งค่ะตรงนี้ค่ะ
เอ็มมันนี้มา
หมุนเวียนเหรอแขก
ค่ะ
บุฟเฟ่แม่
หมุนเวียนอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเพราะว่า guest เขาเยอะมากช่องนี้เขาเป็นช่องแบบ top top five
เออ ชอบแบบ
แขกเยอะต้องเวียนกันค่ะ
เออ ล่าสุดติดมาแรงอันดับห้าขอบคุณทุกคนมากๆครั้งแรกในชีวิต
คลิปไหนคะคลิปไหน
ครั้งแรกในชีวิตโจ๊ะโจ๊ะครั้งแรกในชีวิตเลยติด top ห้าล่าสุดเหมือนเปลี่ยนคลิปเนอะเปลี่ยนพอเปลี่ยนแขกปุ๊บอะ คุณแก้วคุณแก้วชอบชอบกินอะไรเวลามากินหมูกระทะชอบกินอะไรที่สุด
อืม ทอด
จริงเหรอหุยคุณแอม
ชอบมากผักเปื่อยๆอ่ะ
อืม
เหมือนโตนี้เขาไม่กินผักกันเลย ก็เลยเสียสละกินผักให้นะคะ
อ่ะกินด้วยกินด้วยกินผักด้วย
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
เอาจริงๆร้อยเก้าเก้าถือว่าเยอะนะของอะของทะเลหลากหลายมาก
ของถูกเยอะ ถ้าแต่ครั้งที่แล้วที่ฉันมาคือเขามีพวกแมงดาด้วยนะ
หุยเสียดายอะ
อืมอืมอืม
love มากน้ำจิ้มซีฟู้ด love ที่สุดเลย
อืม อืม
มันมันเข้มข้นมากอะทุกคนเอาหมึกมาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเหมือนคุณแทบทำอะ
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
รอบที่แล้วเขามีหอยนางรมด้วยเขาจะแบบของมันจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ใช่ ใช่
อืม
แม่ปูธรรมดาได้แล้วนะ
อะไรนะปูอะไรนะ
อะไรนะปูธรรมดา
ปูธรรมดา
ปูธรรมดาแม่
ก็นึกว่าทาราบะเหรอ
ปูธรรมดาปูธรรมดา
ไม่ได้ บ้านคือธรรมดา
หมูที่เป็นวงกลมอร่อยนะ
หรอ อ่ะเดี๋ยวลองกิน
หมูสไลด์กลมๆอ่ะ
นี่อันนี้
นี่
ลองไหม
นุ่มๆ
นี่ไงเหมือนเนื้อวากิวไงแม่
เนื้อวาอะไรนะ
ใช่ไหม
กริ้ว
วากริ้วก็คือ
โกรธ
เนื้อได้กินแล้วกูโกรธเลย เนื้อวากริ้วนางจะมีศัพท์ใหม่นะวันนี้นะ
ใช่ อืม สับใหม่เยอะจริง
เออ
อร่อย
ใครชอบศัพท์ใหม่ของดิวกดไลค์มาหน่อยอ่ะเราสรุปดีกว่าโดยส่วนตัวนะหรีชอบมากในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม ใช่
มีทั้งซีฟู้ดแล้วก็มีหมูมีอะไรครบทุกอย่างแล้วก็มีของหวานด้วยเดี๋ยวเราไปแอบตักของหวานกินดีกว่าหลังจากนี้เนาะ
เออใช่มีผลไม้ด้วยนะคะ
เออผลไม้ของหวานต่างๆแล้วก็ที่ประทับใจที่สุดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่แล้วทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอาหารสำเร็จรูปเขาก็ดีไหมของทอดดีไหม
อืม ใช่ ของทอดอร่อย
อะไรอร่อยสุดที่เธอกินของทอด
โอ้โหกินทุกอันเลยอ่ะ
พันอ้อย นี่ชอบหมูพันอ้อยหมูพันอ้อยอร่อย
อ๋อหมูพันอ้อยนี่
อ่าอันนี้ยังมี
นี่หมูพันอ้อย
อร่อยมาก
นะคะถ้าใครอยากตามมาทุกคนอยู่ใกล้กับหาดจอมเทียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ปัก จี พี เอส ตามที่คุณแทบบอกไว้ต้นคลิปเลยว่าโรงแรมอะไรจำไม่ได้
ริเวล่าค่ะตรงข้ามกับริเวล่า
เออริเฟ ตรงข้ามโรงแรมริเฟล่านะคะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินต่อเพราะว่าคนย่างก็คือย่างต่อแล้วย่างแล้วย่างอีกอุ้ยอันนี้น่ากินมากชิ้นนี้ขอกินหนึ่งคำยังไม่ได้ปิดคลิปดี
หมูอ่ะน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
อู้ทุกคนสามชั้นเขาเยอะมากเลยอ่ะ
กินจนน้ำจิ้มหมดเลยอ่ะ
ใช
จริง
่
ชอบน้ำจิ้มจนจิ้มหมดดูดิ บรรยากาศเขาคือแบบปลอดโปร่งนะ
ใช่บรรยากาศดี
อืม
เพียงแค่ว่าเตาไฟอ่ะแรงเกินไปซึ่งมันเป็นข้อดีแหละไฟแรงอ่ะคือกินปุ๊บสุกปั๊บกินปุ๊บสุก
เออ
ใช
ปั๊บแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งกันหลายคนแบบเออสมมุติว่าอยู่กันแบบสี่เตาอ่ะก็คือหมดเลยนะ
่ กินไม่ทัน
ละอุละอุ
ละอุเลยนะเออ
หน้าละอุเลยนะ
เออถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วก็ไปตามช่องน้องแก้วได้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็ช่องแอมมี่แล้วก็ช่องหนึ่งเดียวที่ยังไม่มีช่องเหมือนเดิม
จ้า
แล้วก็ช่องคุณแท็บบี้ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณแท็บบี้มาเดี๋ยว
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ใช่
ไม่ต้องหรอกขึ้นให้ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าช่องแท็บบี้คือช่องอะไรนะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินของหวานกันกรุบกริบ
ใช่แล้วก็คืนนี้ก็ไปต่อกันไม่รอแล้วนะต้องไปดูคลิป
นิดนึงเออ
vlog ของทุกคนนะ
ถ้าอยากดูความแตกแตนนะ คนนี้แตกแตนที่สุดในกลุ่ม ฉันบอกแค่นี้แหละ
อืมฉันนั่งเรียบร้อยพับเพียบมากคืนนี้
อย่ามา
แค่ชุดฉันก็เรียบร้อยสุดแล้วเนาะ
ใช่แม่นี่
มาแล้วอ่ะคุณแท็บมาพอดีสำหรับคลิปนี้นะคะก็ของขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรี
เล ไม่ใช่กะเลเลนูเลเลนูเล
อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนแบบเนี้ยเหมือนขึ้นสแตนเชียร์เหมือนกันนะ เหมือนนั่งสแตนเชียร์แล้วก็อ่านเราทำท่าพร้อมกันอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามอ่ะรีรีนูรีรีนูรีรีนูรีไม่ใช่กัน ทุกคนก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะตักน้ำแข็งใส่กินดีกว่าทุกคนของหวานนี่ ชื่นใจคนเริ่มมาแล้วนะคนเริ่มทยอยมาแล้วไม่มีให้พวกเราแล้ว
รีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์